พอดีบ้านของผมนะครับ มีรอยแตกร้าวนะครับ ผมดูโฆษณาในแอปแอปหนึ่งนะครับ บอกว่ามันมีสเปรย์โฟมอันนึงนะครับ สามารถอุดรอยแตกร้าวที่บ้านได้นะครับ ผมก็เลยจะลองดูนะครับว่ามันจะใช้ได้จริงไหมนะครับ แหย่เข้าไปในรูนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้จริงไหมครับ ทดลองดูครับ แหย่เข้าไปแล้วมัน ก็จะเป็นฟองออกมานะครับ ฟูๆ ข้อเสียนะครับ ถ้าเป็นรูขนาดเล็กนะครับ มันค่อนข้างที่จะ กดเข้าไปในรูค่อนข้างยากนะครับ เราต้องค่อยๆกดเข้าไปในรูนะครับ เดี๋ยวน้ำยามันก็จะ กระจายเป็น โฟมออกมานะครับ ถ้าเป็นรูเล็กๆก็ต้องค่อยๆหยอดนะครับ หยอดไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะมี หัวฉีดรูเล็กๆกว่านี้ ถ้าใช้กับรอยแตกขนาดเล็กน่าจะดีกว่า พื้นที่ที่มีรอยห่างมากๆนะครับ จะทำงานได้ดีกว่านะครับ สามารถฉีดโฟมเข้าไปในร่องได้เลยนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับ พื้นที่ที่มีความห่างมากๆนะครับ เวลาฉีดเข้าไปในร่องแล้วโฟมมันก็จะฟูขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าพื้นที่ที่มีความห่างนะครับ หลังจากทิ้งไปสักพักนะครับ โฟมมันก็จะเริ่มแข็งนะครับ แล้วเราก็จะเอา คัตเตอร์นะครับ มาปาดออกนะครับ